คอมเมนต์สนั่น ณ ฉัฐนันท์ถูกเมียเก่าของอดีตแฟนฟ้อง เมียเก่าอดีตแฟนและโพสต์แชะดีๆแล้วทำเอาชาวเน็ตฮากันอีกครั้งสำหรับเรื่องราวของน้าชานันหลังจากที่จบดราม่าจะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องอาร์ตพศุตม์ปานแยมไปแล้วหมาดๆแต่ล่าสุดเป็นประเด็นกับเมียภรรยาเก่าของอดีตแฟนสาวที่ของนานั้นก็ได้เพิ่งจะเปิดตัวคบกันในเมื่อต้นปีก็ฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายมามากมายกว่า 10 ล้านบาทแต่อดีตภรรยาของแฟนใหม่ชะแล้วด้วยดีๆแต่ว่าสาวนานั้นก็จะจ่ายไปเพียงแค่ 20,000 บาทเท่านั้นโดยทางด้านอดีตภรรยาแฟนสาวและนานั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กไว้ว่าก็ยินสดและจะให้ปีนี้และก็ขอเป็นเรื่องราวดีๆและส่งท้ายปีกันด้วยนะคะและ 6 พฤศจิกายนนี้ 2566 ในการสรุปคำพิพากษาในการว่านาฉัตรนันท์และข่าวทีนั้นก็มีข้อความต่อว่าและเขียนและเผยถึงแพร่ออกไปในสถานะที่ไปเนื่องจากเป็นการแถลงข้อเท็จจริงจากความจริงและสรุปคำพิพากษาในอดีตและก็แฮชแท็กถึงหมิ่นประมาทซึ่งในการโฆษณาในระหว่างและคุณณัชชานันท์จำเลยและในใต้ชื่อบัญชีบุคคลนั่นเองดังกล่าวก็ขอทั้งหมดนี้ได้รับการและจดจับจดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็เมื่อก็ทั้งปีที่ผ่านมาทางได้ก็ฟ้องร้องคำดำเนินคดีและแฟนขออนุญาตในระหว่างนางสาวโจไทยและให้แท็กนางสาวณัชชานันท์ดิฟาร์มเก่าที่ชัยวงศ์จำเลยในชั้นใต้และส่วนบุคฟ้องและความคิดเห็นกับผู้มีมูลค่ารับฟ้องกับสาวนัชชานันท์นั้นหรือฟางนัชชานันท์นั้นจำเลยในศาลเป็นขั้นต้นเมื่อจากวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมแล้วความร้ายแรงของและหมิ่นประมาทเลยมีความผิดและการกฎหมายอาญามาตราที่จำคุกถึง1 ปีและรับปรับ 10,000 บาทเนื่องจากเป็นจำเลยในการสร้างภาพมีบุคคลและเท่าโทษและถึงโทษถึงให้กับหนึ่งตามที่ตามกฎหมายอาญามาตราที่นี้ก็ไม่ปรากฏจำเลยก็ได้รับโทษและมาก่อนแล้วโดยจำคุกและครองลงอาญาถึง1 ปี 2 ปีและตามประมาณที่กฎหมายอาญาถึง65ต่อมาพิพากษาศาลในวันที่14 กันยายนที่ 2566 ต่อมาสาวณัชนันท์หรือฟางสานันนั้นจำเลยและจำเลยได้ค่าเสียหายแก่โจรเลยประมาณ 50,000 บาทและพร้อมด้วยและดอกเบี้ยและรายละเอียด 5 บาทต่อปีของเงินดังกล่าวและหากไม่ชำระปรับใช้การและมาตรม้วนมัดอาญาที่มาตรา 26 และ 20 และจำเลยที่ได้หากได้เงินและชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ไร้ต่อศาลแล้วประมาณ 50,000 บาทแล้ว ก็จำเลยลงโทษกันคำพิพากษาและหนังสือที่ไทยรัฐเวลาถึงวันที่ติดต่อกัน โดยจำเลยเป็นผู้ชำระใช้จ่ายและ ส่วนเงินสดค่าเสียหายอีกประมาณ 50,000 บาท และค่าคำขอโทษผ่านสื่อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับตอนไหน เพราะว่าตั้งแต่ศาลพิพากษาจะถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อในเรื่องเพิ่มเติม ขอบคุณบวกกับยุติธรรมและทั้งหน้าภาพที่ศาลอาญาการ และรวมไปถึงนายนิชาที่ทำให้ได้รับการเป็นยุติธรรม และก็ได้บวกกับกู้เกียรติและให้เกียรติของตัวเองกลับมาอีกครั้ง ขอบคุณที่พยานหลักฐานโจมที่ยืนฟ้องและเข้ามาช่วยเหลือด้วยความแท้เห็นใจ ขอบคุณและทุกท่านจากใจจริงนะคะ และบันทึกไว้ลงไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านที่ใช้และในพึ่งในระวังว่าใช้คำเกินประโยชน์ให้เกิดโทษนะคะ ตัวอย่างมีให้ประสบการณ์มีไว้ให้จำและท่ามกลางชาวเน็ตมาคอมเมนต์ตอบเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว